ภาคใต้ไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้
ทำแต่มันไม่สำลิดผลเท่าไหร่นักเดี๋ยวก็จะหาบอกเฮ้ยทำดิ
คือบอก บอกว่าเก้าสิบเก้าวันนะฮะ
ครับ ครับ
นะทำได้จริงเนี่ย
อืม
เรื่องของภาคใต้เนี่ย
ฮะ
เรียกว่าคุณอภิสิทธิ์ยังไม่เคยลงไปเลยมั้ง จะบอกว่ามอบหมายให้คุณสุเทพเนี่ยเอ๊ะจริงๆแกก็ยุ่งทุกเรื่องนะทำไมภาคใต้จะยุ่งอีกสักเรื่องไม่ได้
เลยไหม แหมแค่เรื่องไอ้กล้องวงจรปิดที่สนามบินแกยังยุ่งได้เลยกระเป๋าคนขโมยของนิดๆหน่อยๆแกยังยุ่งเรื่องแค่นี้เรื่องใหญ่ๆแค่นี้แกก็น่าจะยุ่งนะ
นะฮะ เพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่าภาคใต้เนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลต้องบอกว่า
อืม
ภาคใต้ทั้งหมดกวาดเกือบทั้งหมดเลยฮะ
ครับ
สมัยหน้านี้อาจจะไม่แน่นะเพราะมีพรรคใหม่เกิดขึ้นนะ
เดี๋ยวต้องรอดูสุราษฎร์ธานีที่จะเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
อ่าแล้วก็มีพรรคมาตุภูมิเกิดขึ้นมาอีกเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของภาคใต้ถ้าไม่แก้ปัญหาตอนนี้ผมว่า
ไม่แน่นะ ครับ อืม
ประชาธิปัตย์อาจจะเสียคะแนนเสียงได้แล้วก็หลายหลายครั้งหลายสมัยสมัยคุณชวนก็ดี
ครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีภาคใต้ก็ไม่ได้ ทุเลาเบาบางนะ
นี่ผมจะบอกนะฮะวันก่อนผมไปเดินที่ตลาดตะวันนาบางกะปิคุณรู้จักใช่ไหมฮะใกล้ๆอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวเนี่ยนะฮะ
ฮะ ครับ
ผมไปซื้อของคนขายเนี่ยดูยังไงท่านผู้ชมครับก็เด็กใต้แน่ๆคือด้วยบุคลิกหน้าตา
ว่าบรื้อว่าบรื้อนะ ครับ
พอซื้อของเสร็จผมก็ถามเฮ้ยน้องขายของเป็นไงบ้างนะเขาบอกว่าโอ้โหพี่แย่ชิบไปขออภัยนะท่านผู้ชมครับเขาพูดอย่างนี้จริงๆคือเด็กใต้จะชอบพูดอย่างนี้
ครับ
ผมก็ถามว่าเฮ้ยแล้วคุณอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย ปัตตานีพี่พูดอย่างนี้ผมก็บอกว่าโอ้โหอยู่ปัตตานีระเบิดก็เยอะนะ
ครับ อ่า
โรงแรม เอส ซี ที่มีนกนางแอ่นอะไรเต็มก็ยังเคยระเบิดเขาบอกโอ้ยพี่ผมไม่ไหวแล้วผมก็เลยต้องมาอยู่กรุงเทพเนี่ยแล้วผมถามคุณเลือกพรรคอะไร
ฮะ
ประชาธิปัตย์ <laughs> แล้วผมก็ถามต่อเฮ้ยแล้วถ้าเกิดมันอย่างนี้เนี่ยคุณจะเลือกอะไรต่อไป
ครับ
ชักไม่แน่ใจพูดอย่างนี้จริงๆ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
คือคือเราก็ต้องเข้าใจว่าสังคมเวลาเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเขาสัมผัสได้
ครับ
ขายของไม่ออกนะครับวันหนึ่งค่าเช่ามันคิดเต็มเนี่ยเวลาขายของไม่ออกมันไม่ลดราคาให้
ครับ อ๋อ อ่าอันก็เลือกกันต่อไป
นะฮะ เอาว่ากันไป
นะถ้าเขาทำงานได้ก็เลือกกันต่อไปนะครับ
ครับ
ก็ไม่ว่ากันเพราะว่า
อืม
ก็วิถีประชาธิปไตยก็แล้วแต่
อ่ะ
อยู่ในมือคุณละ
มาดูรายละเอียดต่อเนื่องนะครับเรื่องของภาคใต้ก็รอลุ้นต่อไปครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรสงบหรือไม่แต่ว่าเมื่อช่วงเย็นนี้ทหารของเราก็เสียชีวิตนะครับก็แสดงความเสียใจกับพี่น้องทหารแล้วก็ครอบครัวของข้าราชการที่ทำงานอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ช่วยกันส่งใจไปให้บ้านเมืองของเราสงบด้วยนะครับ
ครับ
มาดูที่คนนี้ครับดูแล้วเห็นเมื่อไหร่ฮาเมื่อนั้นนะครับนางเง็กผมก็ไม่รู้เขามาเป็นน้องแม่ผมตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
เน็กเน็กเขาเรียกเน็ก
เน็กเหรอ
เน็ก
เน็กที่แปลว่าข้างหน้านี่
เน็กแปลว่าคอเน็ก
ผมเรียกเขานางเง็ก เห็นเขาเรียกกันน้านะก็ไม่รู้ว่าเป็นน้องแม่ผมแต่เมื่อไหร่แต่ว่าน่าสนใจอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเมื่อเช้าเนี่ยน้าเน็กเนี่ยนะฮะ
อ่ะ
นึกออกใช่ไหมเขาทำรายการอะไร
คือถ้าคนทั่วไปเขาจะรู้จักถ้านั่นเน็กนั่นเน็ก
คือถ้าหัวแกสีดำเนี่ยผมจำไม่ได้เด็ดขาดหัวแกต้องสีที่แบบทองทองอะไรหน่อยอ่ะ
ไม่ได้เขาต้อง นี่ขออภัยขออภัยผมขออภัยได้ไหมนะ
ได้
ถ้าเขาบอกว่าเรียกนันเน็กเนี่ยในวงการเขาเรียกนันเน็กปากหมา
เฮ้ย
เขาเป็นอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
อ่าจริงๆอันนี้ไม่ได้กล่าวหากัน
ผมว่าโคตรหมาเลยนะ คือจริงๆที่ผมพูดอย่างนี้อะไรรู้ไหมท่านผู้ชมครับ
ครับ
ไปเจอกับตัวไปงานเนี่ยนะฮะคือบริษัทต่างๆชอบเชิญกันไปเพราะตลก
ครับ
ตลกเลยท่านผู้ชมมีสองประเภทนะ
ครับ
ตลกที่ตีหัวตัวเองแล้วฮานึกออกไหม
อ่า
อ่าประเภทเราดูเคยดูใช่ไหมแต่ก่อนพวกคาเฟ่เราชอบไปนั่งพระรามเก้าตีหัวตัวเองแล้วฮา
ครับ ครับ ถูกใจ
ขำแต่งตัวแบบทุเรศทุเรศออกมาแล้วฮา
ครับ
กับมีตลกอีกประเภทหนึ่งตบหัวเพื่อนแล้วให้คนอื่นฮาเออประมาณเนี้ย
ตีหัวเพื่อน อ่าอ่า
คือมันมีฮาสองประเภทนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเมื่อเช้านี้ก็เลยเข้าใจว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยคงคิดว่าน่าจะฮานะฮะก็เลยเอาน้าเน็กเนี่ย
ครับ
ไอ้เน็กเนี่ยนะฮะ รุ่นน้องผม เอาไอ้เน็กเนี่ยไปเป็นพิธีกรสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรี
ครับ
มันก็ชักแม่น้ำปากน้ำโพมาเลยนะ
นะฮะ
กี่สาย
ปิ่งวังยมน่านเนี่ย
แม่น้ำทั้งห้าไง ให้ช่วยเลยชักแม่น้ำมาอย่างนี้เลยท่านผู้ชมครับบอกว่าหลานผมฝากถาม
ครับ อ่า
กง
พระ
ม่าพระอาอึ้มอากูอาอะไรไม่รู้อ่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังหน่อย
แต่ เดี๋ยวผมผมก่อนฟังนะ
ครับ
ผมเรียนคุณจิรายุและท่านผู้ชมเนี่ย
ลงทะเบียนยัง
ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่า
ครับ
คนที่เลือกพิธีกรมาเนี่ย
อ่า
มีกลิ่นนะ
เด็บอีกแล้ว
ไม่ได้เน็บนะ
พูดอย่างนี้คนดูเนี่ยท่านผู้ชมไม่มีใครเชื่อหรอกว่าคุณจะชมเขา
ก็บอก อ่ะไม่คือเขามีกลิ่นคือว่า
อ่า อ่า
น้าเน็กเนี่ยเขาทำรายการบันเทิงมา
ไอ้เน็ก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 
เขาอยาก น้าเน็กเนี่ยนะก็ทำรายการบันเทิงมาเพราะฉะนั้นเรื่องของโอท็อปที่นายกรัฐมนตรีไปเปิดเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
เขาอยากให้ออกมาเป็นโทนบันเทิงคุณ แต่ว่าถามว่ามีภูมิ
เฮ้ยถ้าบันเทิงผมดูช่องเจ็ดช่องสามก็ได้ไม่ต้องมารอดูนโยบายรัฐบาลหรอกบ้าเปล่า
เขา พิธีกรเปรี้ยวปากอยากชิมอะไรพวกนี้
เดี๋ยวปัดเหนียวเลย เอาท่านผู้ชมครับลองลองชมก่อนแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่ออ่ะเชิญเลยครับ
เพื่อก็
คำถามแรกเนี่ยหลายคนตั้งข้อสังเกตครับว่าโอท็อปเนี่ยเป็นโครงการของรัฐบาลที่แล้ว
นี่แหละไอ้เน็กเนี่ยไอ้เน็ก หัวสีอย่างเงี้ยทำได้
ในการที่ท่านส่งเสริมโครงการโอท็อปเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของรัฐบาลที่ผ่านมาหรือเปล่าครับท่านมองตรงนี้ยังไงครับ
คือ รัฐบาลเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นรัฐบาลของประเทศ
ที่ยืน ที่ยืนรอบๆในส่วนใหญ่
ครับ
คนเป็นรัฐบาลเนี่ยช่วงใดช่วงหนึ่งเท่านั้นมา
เป็นผู้สื่อข่าวนะ
ครับ
แล้วก็ไป นะครับผมเนี่ยถือคติว่า
อ้าวข้างหลังนี่คนเชิดเหมือนกันป่ะคุณจิริ
งานที่เราทำในฐานะรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ในอดีตจะเป็นคนอื่นจะเป็นใครทำไว้เนี่ยนะครับถ้าเป็นงานที่เราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับประชาชน
ครับ
เราก็ต้องทำต่อ
อืม
นะครับจะมาบอกว่าเออถ้าเป็นของคนอื่นแล้วเราปัดทิ้งไม่ใช่นะครับแต่ว่าการทำต่อเนี่ยเราก็จะดู
ครับ
นะครับถ้าเกิดสมมุติว่างานนั้นเนี่ยมันดี
ครับ
นะฮะแต่ว่ายังมีปัญหาอยู่เราก็ต้องมาแก้ปัญหาบางครั้งเราอาจจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ครับ ครับ
นะฮะหรือถ้างานไหนเนี่ยที่เขาทำมาแล้วเนี่ยมันไม่ดีจริงๆอันนั้นเราก็เลิกนะผมใช้คตินี้คือเราต้องถือ อย่างที่ผมบอกครับประชาชนต้องมาก่อน
ครับ
นะถ้าอันไหนเป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับเราก็ทำต่อนะครับกรณีของ โอท็อป เนี่ยความจริงในช่วงที่เราทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นโครงการที่เราบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะมีการสนับสนุนในเรื่องของธุรกิจหรือ
อ่ะ
อ่ะผมมี
คือไอ้เน็กเนี่ยนะฮะเขาถามว่า โอท็อปเนี่ยอภิสิทธิ์ไปทำซ้ำกับรัฐบาลทักษิณไหมทักษิณเขาทำมา
ครับ
จริงๆแล้วเกือบนะเพราะว่าตอนต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะโดนด่าไปเยอะ
โอ้โหนี่
ไปจัดที่สนามศุภชลาศัยคนก็ไม่ค่อยไปร้อนก็ร้อนตับก็แตกที่จอดรถก็หายาก
คือผมผมต้องบอกว่า
ฮะ
คราวที่ผ่านมาที่ไปจัดที่สนามศุภเนี่ย
ครับ อืม
คุณรู้ว่าจัด ที่ห้างอีกกี่ห้าง นอกจากที่จัดที่สนามศุภแล้วเนี่ย
ครับ
จัดบนห้างอีกแปดห้างนะคุณ
เงินเหลือเยอะ
เงินเหลือเยอะใช้ไปร้อยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน เพราะฉะนั้นการจัดโอท็อปเนี่ย รัฐบาลที่ผ่านมาจัดงานที่ผ่านมาปรากฏว่าเป็นงานของมหาดไทย
ครับ
เสียรังวัดไปเที่ยวนี้ก็เลยให้คุณกอบศักดิ์เข้ามาดู
นี่อาจารย์กอบทำเนี่ยเจ้าคุณละเอียดทำเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่เรียกเจ้าคุณละเอียดแล้วเจ้าคุณเละ
เจ้าคุณแพงเพียบ
<laughs> เจ้าคุณเละครับไม่ใช่เจ้าคุณละเอียด
อ่า
เละเทะไปหมดแล้วครับ
ครับ
ปรากฏว่างานนี้เนี่ยไม่ให้ภูมิใจไทยทำ
อืม
เนื่องจากภูมิใจไทยเนี่ยโอ้ตอนนั้นแหมอยากจะเปลี่ยนไม่ให้คนไปช้อปปิ้งอ่าเพราะเดี๋ยวไป
ฟิลไง อ่าอยากไม่อยากให้อยู่ในแอร์
เดี๋ยวไปซ้ำกับรัฐบาลคุณสมัครคุณสมเดี๋ยวเสียฟอร์ม
เออเดี๋ยวเสียฟอร์ม อ่า
ไปจัดที่สนามศุภ
เป็นยังไงเป็นยังไงอ่ะ
คุณเอ๋ย สนามศุภนี่ถูกด่าเละนะฮะ
โจ๊กพี่
หนึ่ง หนึ่งก็คือคนที่ไปจัดเมืองทองธานีเนี่ยเขามีที่พัก
เออ
เพราะว่าที่พักเนี่ยหาเช่าตามเมืองทองธานีได้
ไอคอนโดป๊อปปูล่าเยอะแยะว่างๆครับ
อ่า สองก็คือเวลาเข้ามาเมืองทองธานีนะแอร์เย็นฉ่ำคุณ
ถูก
ไม่ได้เชียร์เมืองทองธานีนะ
คือเดี๋ยวนี้ มันต้องไฮโซหน่อยท่านผู้ชมครับไปเดินแหมพอบอกโอท็อปเฮ้ยแต่งั้นอีกหน่อยนี่จัดสนามหลวงเลยเนี่ย
ถูกต้องฮะ
<laughs> นี่ยังดียังปราณีปราศัยไปจัดสนามศุภนะ
ครับ
ครับ
ปรากฏว่าไปจัดตรงนั้นก็ล้มเหลว
อืม
ทำไมล้มเหลวคุณจิรายุ
ทำไมครับ
ไม่เข้าใจปรัชญาโอท็อป
เออ
โอท็อปเนี่ยเวลาคนซื้อเนี่ยเขาไม่ต้องการคุณจิรายุผมเนี่ยไปซื้อปากกาสมมติทำด้วยโอท็อปไม้ไผ่เนี่ยนะฮะ
ครับ อ่า
แท่งหนึ่งสองแท่งเขาไม่ต้องการอย่างนี้เขาต้องการยอดสั่งซื้อจากต่างประเทศ
อ่า คือไปดูของ
ไปดูของป๊อป
แล้วเดี๋ยวคลิกเข้าไปเว็บไซต์
หนึ่ง หนึ่งหมื่นอัน
อ่า
อ่านี่เวลาเขาขาย
จะส่งเมื่อไร
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเขาไม่เข้าใจเมื่อไม่เข้าใจก็ย้ายไปที่สนามศุภปรากฏว่าถูกด่าเละแล้วก็เลยกลับมาที่นี้
คืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับเขาคงเข้าใจว่าคนไปซื้อโอท็อปคงเหมือนคนไปตลาดนัดตอนเย็นๆแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
เปิดท้ายขายของ
เออประมาณอย่างนั้นนะแต่ว่าคนที่ไปโอท็อปจริงๆเนี่ยเป็นนักธุรกิจเป็นชาวต่างชาติ
ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะชาวต่างชาติแถบเอเชียเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นปากีสถานอินเดียเนปาลภูฏานเนี่ยเวลาเข้ามาเมืองไทยเขาก็มาหาซื้อเสื้อผ้านะฮะ
ครับ ฮะ
ของโอท็อปเอาไปขายยิ่ง Made in Thailand เนี่ยโอ้โหสุดยอด
ครับ โอ้มีคน
นะฮะ
เอ่อมีคนบอกว่าจริงๆเนี่ยคนที่มาเดินหมื่นคนแสนคนเนี่ย
ครับ
หรือล้านคนก็แล้วแต่ในบางงานเนี่ยเขาขอคนหรือสองคนเท่านั้นเอง
ฮะ ต้อง
ที่เป็นเป้าหมายของเขา
คือคือคุณจุติพงศ์ผมถามท่านผู้ชมเลยถามจริงๆท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมไปเดินงานโอท็อปเนี่ยท่านผู้ชมจะไปซื้อกะลามะพร้าวมาแกะสลัก
อืม
ใส่ถุงกลับบ้านมาไหม
อ่า
อาจจะเห็นสวยแต่เฮ้ยเราคนไทยเราสัมผัสมันบ่อยๆแล้วเออเออโอเคครับพี่สวยครับเต็มที่ก็เดินซื้อลูกชิ้นปิ้งกินกัน
ครับ อ่าอ่า ครับ ครับ
อะไรที่เจออย่างเช่นดอกไม้ก็ซื้อสักสองช่อก็พอแล้วต้องถามท่านผู้ชมครับแต่ว่าคนที่เขาต้องการให้ไปซื้อเนี่ยมันคือนักธุรกิจ
อ่า ครับ เขาต้องการคนแค่สองคนสองคนแต่ว่ามีการสั่งซื้อเยอะๆ
อ่ะ เอาสรุปว่า อืม
รัฐบาลไม่เข้าใจเที่ยวนี้เนี่ยทนไม่ไหวเพราะผู้ประกอบการโอท็อปเนี่ยเขาด่ามา
ก็ คืออะไรที่เป็นของคุณทักษิณเนี่ยนะ
ครับ
รัฐบาลทำไปเถอะ
ไม่ต้องอายนะ
ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ไม่ต้องอาย
เอออย่าไปอายคือยังมีฟอร์มอ่ะเมื่อเช้านายกรัฐมนตรีพูดยังมีฟอร์มนะ
ละ
มีฟอร์มท่านผู้ชมพูดบอกว่าเอ้ยโอท็อปเนี่ยเป็นของรัฐบาลที่แล้วแต่ว่าไม่ใช่เราจะต้องเราต้องมาปรับคือจะมีฟอร์มทำไมทำไปเถอะไม่มีใครว่าหรอกก็เพื่อประชาชนทั้งนั้นแหละสุดท้ายแล้วผลมันก็ตกอยู่กับประชาชนนั่นแหละ
เออ เขิน เขินคุณเขินฮะ
ก็จะเขิน และที่เขินต่อไปท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจว่ามีเสียงหรือเปล่านะฮะมีช่วงหนึ่งนายกรัฐมนตรีพาไอ้เน็กเนี่ยพาเดินนะพาเดินรอบๆ
ครับ เขาชื่อนาเน็ก
ก็ไม่ใช่น้องแม่ผมไม่ใช่ให้ผมเรียกไงอ่ะนายเน็กก็ได้นายเน็กเนี่ยพาเดินนะครับพาเดินเสร็จพูดอีกนะ
เอาโอเค เอาว่าไป ครับ
อุ้ยวันนี้คนสามแสนกว่า บ้าเปล่าวะ ผมพูดตรงเมืองทองฮอแค่นั้นมันจุได้สองหมื่นพูดสามแสนเนี่ยคือคนบันเทิงแล้วก็ไป
นี่ คุณจะ คุณ ไม่คุณจะบอกว่าสองหมื่น